สวัสดีครับทุกคน เออ นี่ ทุกคน รู้ไหม ว่าการเล่นเกม ก็ต้องได้รับกรรมนะ สดสดร้อนร้อนเลยเนี่ยเพิ่งรับกรรมมาหมาดๆเลย เล่นเกมวันละสี่ห้าชั่วโมง กรรมที่ได้รับก็คือ คอมพัง รีบเอาไปซ่อมมา เพิ่งเสร็จ เกือบไม่มีคลิปลงให้ดูกันแล้วเนี่ย ก็เล่นเกมกันแต่พอดีนะครับ อย่ามากเกินไป <laughs> เดี๋ยวจะได้รับกรรมเหมือนพี่ทองดีอ่ะ นี่จะเป็นคลิปสุดท้ายของวัดป่าหลักร้อยแล้วนะ พาดูกันมาตั้ง สี่ห้า คลิปละ ใครที่กด Subscribe ช่องนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย แต่ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปพี่ทองดีนะครับ กด Subscribe เลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ขู่กันโชคด้วย อ่ะ ทั้งคนใหม่คนเก่า ไปดูคลิปวัดป่าหลักร้อย ไปดูเปรตต่างๆกันดีกว่า ไป คลิปสุดท้ายละ อันนี้มีใครจำได้บ้าง หยอดเหรียญแล้วตุ๊กแกจะร้องว่าอะไร ต้องแก้ ต้องแก้ใช่ไหม ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ลองหยอดดู อ่ะ ลองหยอดดูนะ จะใช้ได้หรือเปล่า อ้าว ไม่ติดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเอาภาพจากคลิปเก่ามาให้ดูว่าตุ๊กแกร้องยังไง ต้องแก้ ต้องแก้ ทุกอย่างจะไม่แย่ไปกว่านี้ อะไรประมาณนี้แหละ อืม ลองดูสิ
ต้องแก้ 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 ถ้าไม่ช่วยกันแก้ สังคมจะแย่ไปกว่านี้ ต้องแก้ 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 ถ้าไม่รีบแก้ ยาเสพติดจะแผ่มากกว่านี้
เป็นอย่างไรเล่า ซ่านัก สบายดีบอ แซบบอ โอ้โห แทงท้องอย่างนี้ไม่สบายดีหรอก เขาไปทำบาปอะไรเขาล่ะ หาอ่านกัน คนพวกนี้เกเรชอบซ่า ซิ่ง ไม่เชื่อฟังพ่อแม่สอนจึงถูกลงโทษ โอ้ ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ถูกแทงงี้เลย ส่วนทางนี้โดนนกแร้งกำลังจิก อ๋อ แต่นี่ไม่ใช่คนนะ เป็นเปรตแล้วนะ เปรตแล้วเนี่ย จิกไส้อะ นี่ก็โดนลงโทษ เอาเลื่อย หั่นท้องอยู่ อ๋อ ตัดคอด้วย ภาพนี้เกิดจากบุคคลนี้เมื่อมีชีวิตอยู่ชอบคอร์รัปชันโกงกินบ้านเมืองเมื่อตายไปจึงถูกนำมาลงโทษเช่นนี้ นี่ โดนเลื่อย ไอ้อีพวกนี้มันมีชีวิตอยู่ไปวันๆ ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก รอการลงโทษจากยมบาล อ๋อ นี่เหรอ อ๋อนี่มีกลอนด้วย เฮ้อ น่าอนาจใจแท้ ลูกนั่งเฝ้าขวดเหล้า ส่วนแม่เจ้านอนเฝ้าขวดยา อย่างนี้เขาเรียกว่าลูกทรพี โอ้ อ๋อแม่ป่วยอยู่แม่นอนป่วย แต่แทนที่ลูกจะดูแล กินเหล้าครับ นั่งเฝ้าขวดเหล้า แล้วหน้าตานี่ โอ้โห ปั้นได้เมามากเลยดูดิ หน้าตาเมาเต็มที่เลยอ่ะ นี่หนูฆ่าหนู จะโดนหนูเอาคืนอ่ะ หนูกำลังล่าคนมา ส่วนหนูตัวนี้ก็กำลังต้มน้ำซุปรอ รอต้มเลย นี่เป็นโทษของการตัดไม้ทำลายป่านะครับ โดนขวานแล้วก็โดนนายพรานซึ่งเป็นคุณลุงต้นไม้อะ คุณลุงต้นไม้นะ ใช้เลื่อยยนต์มหัศจรรย์ใช้สำหรับลงโทษผู้ที่ชอบตัดไม้ทำลายป่า นี่ เลื่อยไฟฟ้า ผ่าท้อง คุณลุงต้นไม้ มีคุณลุงต้นไม้อีกคนหนึ่ง เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู น่ะ เห็นไหม คุณลุงต้นไม้ นี่ก็เป็นโทษเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหม คุณลุงต้นไม้แกกำลังจะใช้ขวานจามนะครับ คุณลุงต้นไม้น่ารักดีอะ ทุกคนตกใจอะ เกือบเหยียบงูแล้วอะ งูอะ งูอะไรอะ ใครรู้จักงูนี้บ้างอะ เกือบเหยียบมันยังไม่ตายนะ มันยังแลบลิ้นแผลบๆเลยอะ หลอนเลยเจองู พวกนี้ชอบทรมานสัตว์พนันชนไก่ ก็ต้องมาชนกันเนาะทุกคนนะ โอ้ยกลัวงูอ่ะ ยังอยู่เลย นี่ โดนควายขวิด นี่นี่นี่ แล้วก็แหวกท้อง ทุบหัว กล้องถ่ายนี่แต่ตายังมองงูอยู่เลยนะ กลัวจะเลื้อยมาทางนี้ ภาพนี้เนื่องจากเมื่อมีชีวิตใช้ชีวิตอย่างคึกคะนองแข่งรถบนทางหลวงเที่ยวผับเที่ยวบาร์ นี่ อุ๊ย อ้าว หัวขาด ซิ่งรถนะเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มอไซค์คว่ำอะ ตัวอยู่นั่นนะ แต่หัวหลุดมาอยู่นี่แล้ว ภาพนี้เกิดจากพวกผู้หญิงที่ชอบจับกลุ่มเล่นการพนัน พอสามีออกทำงานก็จับกลุ่มนินทาผู้อื่น จึงถูกยมบาลนำหัวมารวมไว้เพื่อรอรับโทษ โอ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าการนินทาก็ โทษของการนินทานี่ต้องถูกตัดหัวมาปักอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยหลอนอะ นี่ถือคนละสองหัวเลยเห็นไหม หิ้วคนละสองหัวเลย ภาพนี้เกิดจากความละโมบโลภมากโกงที่ดินผู้อื่นจึงถูกยมบาลนำมาผ่าซีก เพื่อจัดสรรปันส่วนโอ้ นี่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 โอ้ เกือบขาดแล้วเกือบขาดแล้ว ส่วนนี้กำลังถูก เสียบ ไม้หมุนย่างบนเตา นรกขุมนี้เมื่อชาติก่อนหาความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่นท่านยมบาลจึงลงโทษดังที่เห็นอ๋อนี่ไง โดนย่างบนเตา ทางนี้ ภาพนี้ก็สยองเหมือนกันนะทุกคนนะ โอ้ยใจแมงมุมโอ้ย ภาพนี้เนื่องจากคนกลุ่มนี้จับสัตว์มาฆ่ากินจึงถูกนำมาลงโทษอย่างทารุณอ๋อ อ๋อนั่นหน้าเหมือนกบอยู่นะ นางคนนั้นหน้าเป็นหมูอยู่ โอ้ ทรมานจังเลย นี่คงเคยทะเลาะวิวาทกันแน่เลย <laughs> ลงนรกมาใส่นวมเนอะ ใส่นวมใส่นวม นี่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  อันนี้ขออ่านตามที่เขาเขียนนะ เมืองเดี๋ยวเจอที่เมืองเดี๋ยวเจอที่เด็ด นี่แน่ปากดีนัก <laughs> พวกนี้ชอบก่อความวุ่นวายยมบาลจึงมารับโทษวุ่นวายอะทะเลาะวิวาทอะ ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย โอ้โดนต่อยเลือดออกปากแล้ว ได้โปรดเถิดฉันกลัวตายนายอย่าฆ่า จะเทียมเกวียนจะทำนาจะคลาดไถ ทำงานหนักทุกสิ่งอย่างฉันทนได้ โปรดจงไว้ชีวิตเถิดฉันกลัวตายอ๋อ อันนี้ควายเขาบอกว่า เขากลัวตาย ถ้าจะ ใช้เขาเทียมเกวียนหรือทำนาอะไรอย่างเงี้ยทนได้แต่อย่าฆ่าแสดงว่า คนนี้เขาฆ่าควายเนาะ วันนี้แดดดีเลยแต่ก็ เดินนานๆก็ชักร้อนละกลับแล้วนะทุกคนนะ อีกนานเลยกว่าจะได้มาวัดป่าหลักร้อย ใครอยากให้มาอีกใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์หรือว่ามาคอมเมนต์บอกได้นะครับ ไปไป ก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยอ้อว่าจะถามปิดเทอมกันยังเนี่ย แล้วปิดกันกี่วัน ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปนะครับ ปิดเทอมแล้วตื่นมา อาบน้ำอาบท่าแล้วก็กดเข้ามาดูพี่ทองดีนะ แล้วถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหน อยากจะให้ไปเที่ยวไปถ่ายที่ไหน ก็มาคอมเมนต์พูดคุยบอกเล่ากันได้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ